ชาวราศีเมษ ทายว่าจะมีโชคลาภแบบไม่คาดคิด อาจจะมีโชคลาภแบบปาฏิหาริย์ได้เลยนะครับ ทายว่าจะมีการเงินเข้ามามาก จะมีการเงินที่ได้ จากงาน สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินที่กับชาวราศีเมษ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ จะเริ่มดูครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ จะมีโชคลาภ มีลาภลอยก้อนใหญ่กันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆ หากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีเมษ นะครับ ช่วงวันที่ สิบหก นะครับ ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ การเงินเนี่ยนะครับของท่านเนี่ยถือว่าจะมีเข้ามาไม่ขาดนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานแล้ว มีเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้คอมมิชชั่นต่างๆนะฮะ หรือว่าคนที่ทำงานช่างนะครับ ตรงนี้การเงินจะเข้ามาดี นะฮะ ก็จะมีงานเข้ามาเยอะนะครับ อาจจะมีเข้ามาเยอะซะจนทำไม่ทันเลยก็เป็นได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่ขึ้น การเงินนะครับแปดเหรียญแล้วก็ไพ่สิบไม้เท้าขึ้นนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า งานเยอะงานเหนื่อยนะครับ แต่ได้ค่าแรงตามงานที่เราทำนะครับ นะ ตรงนี้ก็เลยทำนายได้ว่าท่านใดที่ทำงานได้คอมมิชชั่นนะครับ แสดงว่าการเงินดีนะฮะ การเงินเยอะนะครับ ท่านที่ทำงานช่าง นะครับ ก็จะมีงานเข้ามาเยอะมากนะฮะ เรียกว่าอาจจะทำไม่ทันเลยก็เป็นได้ นะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียคือ ลูกค้าก็จะหลุดไปนะครับ ข้อเสียข้อดีคือได้เงินเยอะนะครับนะฮะ ข้อเสียก็คือเหนื่อยหน่อยนั่นเอง และในส่วนของลาภลอยนะครับ ในลาภลอยเนี่ยนะครับ มีไพ่ที่เป็น ไพ่ถ้วยเบอร์หนึ่ง แสดงว่าในดวงเนี่ยท่านมีโชคลาภนะครับมีลาภลอยนะฮะจะมีโชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย ท่านจะมีโชคลาภนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ทำเลการค้าของท่านนะฮะ จะมีโชคลาภลอยแบบปาฏิหาริย์เกิดขึ้น นะครับอาจจะมีเรื่องของโชคลาภนะครับลาภลอยนะฮะ อาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับอาจจะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะฮะถ้าไพ่แบบนี้นะครับแปลว่ามีโชคลาภนะนะฮะแสดงว่าอาจจะมีโชคลาภที่ได้เงินแบบเยอะๆเกิดขึ้นกับท่านได้นะครับช่วงวันที่สิบหก นะฮะถึงยี่สิบ มีนาคม สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ แต่เรื่องการเงินของท่านเนี่ยนะครับได้มาเนี่ยนะฮะมันก็จะมีเรื่องที่รอจะใช้อยู่เยอะ สำหรับชาวราศีเมษนะครับ เพราะว่าพอเข้าช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับถึงยี่สิบห้า ก็จะมีดวงที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นนะครับมีเรื่องเสียเงินเสียทรัพย์นะครับนะให้ระวังทำตังหายนะครับนะฮะห้าเหรียญขึ้นนี่ระวังทำตังหายนะครับระวังเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับอาจจะมีเรื่องเอ่อต้องซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับซื้อของใช้ภายในบ้านใหม่นะครับนะเป็นไปได้สูงเลยนะนะครับช่วงวันที่ ยี่สิบ เอ็ดถึงยี่สิบห้านะครับแล้วถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับ อันนี้อาจารย์แนะนำว่า ถ้าเป็นช่วงเนี่ยช่วงสัปดาห์นั้นวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าไม่ควรเสี่ยงเรื่องการเงินต่างๆนะครับการให้หยิบยืมต่างๆนะครับจะได้เงินคืนยากนะซื้อของก็ได้ของไม่ค่อยดีนะครับนะซื้อออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆไม่ค่อยดีเลยนะฮะอาจจะได้ของไม่ดีได้ นะหรือว่าจะถูกหลอกถูกโกงได้นะครับ เป็นจุดเสียเรื่องการเงินนะครับช่วงที่ยี่สิบเอ็ด ถึงยี่สิบห้ามีนาคม สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ นะการลงทุนไม่ค่อยดีนะครับแล้วจะไปดีอีกทีนะครับจะเป็นช่วงวันที่ สามขออภัยไม่สาม แล้วจะดีอีกทีนะครับจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบหกนะครับถึงสามสิบเอ็ดนะฮะ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดนะครับ นะฮะ ถือว่าการเงินของท่านเนี่ยก็จะกลับมาดีนะครับ จะสมหวังเรื่องการเงินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับโดยเฉพาะเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของการขายที่ซื้อที่การขายบ้านซื้อบ้านนะฮะตรงนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับมีไพ่เดอะสตาร์ขึ้นนะครับสมหวังนะฮะ เป็นอย่างใจคิดอันนี้คือความหมายของไพ่นะนะครับ นะ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับพวกงานร้านอาหารนะครับรีสอร์ทนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับ งานประปา นะฮะงานที่เกี่ยวกับเรื่องของดินนะครับงานน้ำนะครับนะวัสดุก่อสร้าง ตรงนี้จะเป็นผลดีมากนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าไพ่นี้ขึ้นนะฮะ ในดวง แสดงว่ายังไงการเงินก็เข้าไม่ขาดนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ สรุปนะครับ ชาวราศีเมษ การเงิน นะครับทายว่าจะดี ทายว่าจะมีการเงินเข้ามามาก ทายว่าจะมีการเงินที่ได้ จากงานจากค่าคอมมิชชั่น สูงนะครับ จะมีงานเข้ามานะครับจะมีเงินเข้ามานะครับงานเยอะทำไม่ทันการเงินก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับโชคลาภลาภลอยนะครับถือว่า จะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ลาภลอยนะครับก็จะอยู่ในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ เลยนะครับนะฮะ นะลาภลอยนี้นะครับก็อาจจะมีเกณฑ์นะครับอาจจะทำให้ท่านเนี่ย ดวงพลิกผันพลิกชีวิตไปในทางที่ดีได้เลยนะครับสำหรับของ สำหรับเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับ ทายว่าจะมีโชคลาภแบบไม่คาดคิดอาจจะมีโชคลาภแบบปาฏิหาริย์ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะครับ ถ้าจะจะไปไหว้ขอพรนะครับทำบุญต่างๆนะครับให้เกิดสิริมงคลนะครับเสริมเรื่องของการเงินโชคลาภแนะนำนะครับให้ท่านที่เกิดในราศีเมษนะครับไหว้ขอพรกับ พระแม่ธรณี ไหว้ขอพรกับ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยนะครับ ทำบุญนะครับบริจาคให้กับคนยากไร้ ก็จะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภลาภลอยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใน การทำคลิปต่อไปของอาจารย์ด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภกันทุกคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ